มกากๆแบบนี้ ภาพกราฟิกแบบนี้ หวังว่าเกมนี้น่าจะไม่ทำให้ผมนะ ก็ถ้าใครอยากรู้ชื่อเกมนะ ผมขึ้นให้ก็ได้ ท่านผู้ชมก็คงน่าจะเห็นได้ใช่ไหมล่ะ โอเค ก็อาจจะพูดมึนๆหน่อยนะครับ เพิ่งตื่นนอนนะครับนะ โอ้ย ตูมเลยก็เพิ่งตื่นนอน ยังไม่ได้แบบนอนเต็มที่เลย แต่ก็ต้องมาอัดคลิปให้ผู้ชมดูเนี่ย โอ้ ชุบกระโดด กระโดด โอ้ ชุบกระโดด นี่ ท่านผู้ชมต้องได้ เอ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย โห โคตรฉูดฉาดแล้วผู้ชม <laughs> ฉูดฉาดเกินไป ชุบ โอ้โห โคตรลายตาผู้ชม โคตรลายตาเลย โอ้ แหลกแหลก กระตุกกระตุก นี่ นี่แน่ เอ้า ตาย โอ้ อะไรวะเนี่ย ชุบ ชุบ โอ้ เยี่ยม ผ่านสักที กว่าจะผ่านได้ ตุ่มเลย นี่ต้องใช้เวลาโคตรนาน โอ้โห เรามาเชียร์คนอื่นก่อน เอ้า ตาย <laughs> ตาย yes yes ฉันต้องเป็นคนที่ผ่านคนเดียวเท่านั้นนะ คนอื่นห้ามผ่านนะ แต่ฉันผ่านคนเดียวได้เท่านั้นนะ เป็นไง โห ท่านผู้ชมหงอยเลย เอ้า ตกอีกแล้ว โอ้ กำกำมา โอ้โห โคตรยาวเลย อ้าว มีแค่นี้เหรอ แล้วเมื่อกี้มันไม่โหลดวะ ทำไมผมเห็นสีแค่นั้นอะ เอ้า ตายอีบ้า โอ้ อะไรวะเนี่ย ตายเลย ผมไม่ตัด ขี้เกียจตัดละ โอเค ชึบ นี่ นี่ เราต้องแบบเล่นสดๆนะท่านผู้ชม เล่นสดๆเลย เอ้า ตายอีกแล้ว ผมเล่นโทรศัพท์ไง ผมไม่ค่อยถนัดออบบี้ในโทรศัพท์ แต่ถ้าเป็นในคอมนี่ โอ้โห ผมเป็นเซียนออบบี้นะท่านผู้ชม ผมเก่งกับอะไร พิงลีฟอีกนะท่านผู้ชม ไม่อยากจะโม้เลย แต่ผมเก่งกับพิงลีฟจริงนะ เอ้า อะไรอีกแล้วเนี่ย ตายอีกแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย แล้วตอนนี้คืออยากจะอัดคลิปในคอมมากนะ แต่ในคอมผมไม่มีไมค์นะ แล้วผมก็พูดไม่ได้ด้วยนะ คือผมเคยอัดคลิปในคอมแล้วนะ แต่พออัดคลิปปุ๊บ แล้วผมมาดูอีกทีมันเป็นสีดำ ไม่รู้ มันดูไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมก็เลยไม่อัดคลิปในคอมนะ เนี่ย ตายอะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย โอ้ ตายอีกแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย ตายบ่อยๆ อ้า เอา อันนี้กระโดดตายเองนะผู้ชม กระโดดเลย กระโดด เสลดติดคอ โทษที เฮ้ย มันค้าง โอ้ อ้าว โอ้ย อีกแล้วเนี่ย โอ้ my god โคตรเล่นยากเลย คือแบบชิปล็อกมันไม่มี ผู้ชม มันไม่มีเหรอ เดี๋ยวผมไปปรับดูก่อนว่ามีไหม โอ้โห ไม่มี ผู้ชม ไม่มีที่ปรับอะไรเลย โคตรตุ่นหมึกเลย โห เกลียดที่สุดเลย โห คือแบบโทรศัพท์เป็นอะไรที่โคตรลำบากเลย ก็นี่แหละโทรศัพท์มันกากกว่าในคอมนะผู้ชมนะ ก็อย่าไปเล่นเลยในโทรศัพท์นะ เล่นในคอมดีกว่า แต่อันนี้ผมเล่นเพราะว่าผมอยากอัด มันอัดคลิปได้แค่ในโทรศัพท์อย่างเดียวนะ ผมก็เลยต้องเล่นนะ เฮ้ย โคตรยาก อ้าว ไม่ โอ้โห โอ้ เสียงไม่มีแล้วผู้ชม โอ้โห เสียงไม่มีที่จะตะโกนละ โอ้ แบบนี้ต้องเล่นแบบจริงจังละ โอ้ ไม่ โอ้ อะไรวะเนี่ย มันช้าเลย ไอ้ตูดหมึกเอ้ย ไม่ โอ้ย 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 ผมอัดคลิปในรถด้วยไง มันก็เลยไม่ถนัด โอ้โห เอ้ย คราวนี้ผมจริงจัง 100% ท่านผู้ชม ตบหน้าเองก่อน เออ ขอจริงจังแป๊บนึงนะ เปิดโหมดอัลตร้าสติง โอ๊ย ทำไมเสียงมันแบบนี้วะ โอ้ ตะโกนเยอะเกินไปท่านผู้ชม เสียงหายเลย พี่รีบเข้าสิงท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่ โอ้ อายุ โห ตอนนี้คลิป 7 นาทีแล้วอะ 7 นาทีกับไอ้แค่ด่านเดียวนะท่านผู้ชม โคตรนาน คือแบบมันไม่ได้ยากเลยเนี่ย มันยากตรงที่ผมเล่นในโทรศัพท์เนี่ย มันก็เลยไม่ผ่านสักทีท่านผู้ชม เฮ้ย จะผ่านแล้ว yes เฮ้ย ไม่ โอ้ จบคลิป